สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนกันแล้วกันนะครับมื้อนี้พาพี่น้องครับมาใส่เบ็ดครับเป็นเหยื่อครอบจักรวาลครับเหยื่อไส้เดือนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มากับพรานเปิกครับ เบิ่ง
แก่บ่
ว่าไผสิหมานที่บ่หมานนะครับได้แนวยางแล้ว ได้ขา นี่ครับเนี่ย ขี้เดียนครับ บ้าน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  ของเซียนเปิกนี่เบ็ดประมาณ100หลังครับ จักหลัง
เศร้า
เศร้า
แมน
เศร้านี่20นี่เนาะ ของผม
เศร้าก็คือว่าจับบ่หอดนั่นสิไหม
ของผม30หลังครับ เอาไฟสิหมานคือบ่หมาน มาลุ้นกันไปมาสิคำ ไปแล้วครับ
แก้
ครับตอนนี้กับเวลา6 โมงครับ10 นาทีแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศทงไฮทงหน้า สำหรับพานเอ็ดครับพูน คนละฟังพานเปิกนะครับ ผมกะ ใส่ตรงขึ้นไปนี่ครับ แล้วก็สิเลี้ยวขึ้นไป อันนี้น่าจะคล้องนะครับโอ้มีแต่ปลาสนุกครับ มันบ่มีเวลาได้ดูแลนะครับบ้านชนแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน เอา สิหมานถึงบ่หมานมาลุ้นกันครับนี่วิธีการใส่นะครับก็คือ หลังแรกแหกหมานครับ อ้าวขอปลานี่เด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าให้เจ้าหน้า ขอปลามีอยู่มีกินบ่เดี๋ยวไปขายดอกเอาพอได้ป่นได้แก้ว นี่ครับ เหยื่อไส้เดือน ใส่จมเลยนะครับ เรียบร้อย หลังแรกครับ ไปต่อครับผม นี่หลังที่สองครับ เอาสิใส่เบิ่งแค่สองหลังเลยพี่น้องนี่ครับเพราะว่า เวลาเฮากะ จันจอมอเข้ามาแล้วนะครับมันสิคำ เอาถามมาลุ้นกันตอนยามนะครับ ฝากติดตามเป็นให้เชียร์ให้ใจกันแล้วกันครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ ใส่เบ็ดบ่ทันแล้วนะครับ ก็เลยย่างกลับมามุมนี้ เห็น เบ็ดตีงครับนาน มีตัวนะครับ ป่าอย่างน้อ โอ้ หลุด แล้วครับผม เอาไม้ครับ โอ้ว่ามันสิได้ห้องทองแล้ว สิเป็นปลาเข็งครับ แม่เฮ็ดจังได๋ครับบาดนี้ ไฟหม้อแบตดับครับโอ้ มึงเนี่ย มันก็ ใส่เบ็ดได้20หลังนะครับเหลืออีกประมาณ10หลังครับ ไปจังไดเนาะบาดนี้เนาะ มืดฟ้ามัวดินแล้วครับ เอาเดี๋ยวหาไฟสำรองก่อนนะครับ หายืมไฟก่อนครับพี่น้องครับ โอ้ เอาละครับผมพี่น้องครับใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ยามกลับเลยนะครับตอนนี้ก็ เวลาประมาณ ทุ่มครึ่งครับ โอ้ ไฟเบิดนะครับมันเสียเวลากับการเข้าไปเอาไฟอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับหลังสุดท้ายครับเราจะ ขอดหญ้าไว้แบบนี้ครับ ไปลุ้นน้ำกันครับ เอาละครับพี่น้องครับยามกลับมาครับ ได้ประมาณ 4-5 หลังครับ มองนี่มองช่องน้ำไหลนะครับพี่น้อง มีอาการครับหลังนี้มีอาการ โอ้ยก็เบิ่งตาแดงจึ่งครึ่งเลยครับเห็นป่ะครับ นี่ครับ ปลาดุกนะครับปลาดุกโอ้โห มาแล้วครับ แต้มแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวขอปลดก่อนนะครับเดี๋ยวขอปลดก่อน นี่ครับ แต้มสวยๆเลยครับ ปลาดุกหน้าครับปลาธรรมชาติครับผม โอ้ยางมาอีกครับพี่น้องครับเบื้องหลังนี่ครับ นี่ครับขั้นเบ็ด ปาด โอ้ หลุดครับผม หลุดครับพี่น้องหลุดครับ เอา ไว้คือเก่าครับ อ่ะ เดี๋ยวเติมเหยื่อกันครับ เหยื่อเหลือหน่อยแล้ว เอาเปลี่ยนเหยื่อครับเปลี่ยนเหยื่อโอ้พุ่นนะ ขั้นเปียกน้ำเลยครับ ครับผมพี่น้องครับรอบแรกอะนี่ครับ ได้ปลาดุกน้อยมาตัวหนึ่งครับ พอได้ป่นได้แจ่วบ่ทันได้ยามเบิดนะครับเพราะว่า มัน ยังเงียบๆอยู่ อันนี้แค่ย่างกลับนะครับสี่หาหลังก็เลยย่างออกหนทางเลย อยากหกแน่จักหน้อยครับเอาถ้ารุ่นไปน้ำกันครับ มีติดของติดไส้แล้วครับเดี๋ยวป่นได้แจ่วแล้ว เอาเซียนเปิดขึ้นมาแล้วครับผม แม่นหยังเด้อนี่แม่นเขียดที่มันปลาดุก
ขี่ไก่เดียน
โอ้ เดี๋ยวเอาหญ้าใส่เด้อนี่
เอาให้มันกินหญ้ามันเปลี่ยนวิธีการกินมันนะพอได้เอาไปเขาก็ไปจุ่มไว้น้ำให้ ตุกให้ตุกให้เดี๋ยวใส่เบ็ด
โอ
มันก็สิ้ได้กินของเฮามันก็สิฟ้าวกินเบ็ดเฮาบาดมันอยากมาอยู่ในของ
แม่นหญ้าให้มันงัวเด้อนี่ แม่นปลาแม่นงัวเด้อนี่กินหญ้าวะนี่แม่ เอาเดี๋ยวพูดละแต้มแล้วครับเหมือนนี่ มันต้องมีการแข่งขันกันเกิดขึ้น
ผู้ใดแพ้เสียยา
ยายัง
ยาขาขี้กระตือกแล้ว
โอ้ย นี่ครับดังไฟจนก็ไฟดีดสองกลับแล้วว่าติดอยู่ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับพี่น้องครับนี่ละยามมื้อแลงนะครับ วิถีชีวิตของความเป็นอีสานขนานแท้ครับ
แต่ขี้กระเดียนสมือนี่ก็กินหญ้าเด้พุ่นน่ะ ผมอยู่ในหญ้านะ
ผ่านเปิก
เฮ้อเฮ้อเพ้อเบ้อครับ
ต้องเอาหญ้าใส่ไว้นะครับว่าสันขี้เดียนสีไตออก เอาถ้าไปลุ้นน้ำกันครับ รอบต่อไปสิมานบ่มานครับผม ไปครับผมตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับพายามเบ็ด รอบแรกครับ เอามีแต้มมาแต้มหนึ่งครับผม รอบแรกสิเป็นยังไงนะครับ หลังแรกหลังแรก โอ้บ่เป็นหลอนบ่นอนหลังแรกนี่นอ โอ้หลังแรก เกลี้ยงครับ พี่น้องครับยามมาได้สองหลังนะครับ หลังที่สาม หลังที่สามนี่มีอาการนะครับ เบิ่งครับ โอ้โห เบ็ดจมเลยครับ แต่ว่าสิมีโตบ่นะครับ ลุ้นกันครับลุ้นกัน โอ้มีโตครับมีโตครับพี่น้องครับ ปลายังวะ ปลาคอครับผม นั่นครับ เห็นบ่ครับ เอาขออนุญาตปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวย่านปลาหลุดครับ ปลดก่อนครับ นี่ครับแต้มที่สองครับ แต้มที่สองของวันนี้นะครับ อ้วนปึกเลยครับพี่น้องครับ โอ้กินเลิกครับผม ขออนุญาตปลดก่อนนะครับหมานครับหมาน เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้สองหลังหนึ่งบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับติด ปลาเข็งครับ ปลาเข็งลายอีหลีเลยครับนี่ เนี่ย ปลาเข็งไม้นะครับ พอดีปิ้งแซ่บๆเนี่ย ได้ปลาเข็งสามแต้มครับ เนี่ยปลาคอก็ ตายแล้ว ปลาเข็งตัวน้อยดีครับ นี่แต้มที่สาม แต้มที่สามของปลาเข็งนะพี่น้องเด้อนะครับ เอาหมานอยู่ครับเก็บหมดครับตอนนี้ พอได้ปนครับ พามาเบื้องหลังนี่ครับพี่น้องครับโอ้ยเป็นอย่างน้อนี่เนาะ ปาดเบื้องขั้นเบ็ดครับ อยู่บ่เนาะ โอ้เห็นหัวแล้วครับพี่น้องครับเห็นหัวแล้ว นี่ครับ ของแท้ครับ ปลาคอครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยว ขออนุญาตก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยว ยันรุดครับ โอ้โห กินเล็กครับกินเล็ก สดสดครับสดสดโอ้โหหมันเหรอครับ โอ้ปลากินเด็กครับ นี่ แนวใส่กับบ่เดี๋ยวมานะครับ โอ้ นี่นะครับยามมาไกลเติบครับ เพิ่งจะเห็นแต้มนะครับ <laughs> เอา กะมี นะครับแต้มแรกปลาคอนะครับแล้วก็ แต้ม2แต้ม3ก็จะเป็นปลาเข็งครับ อันนี้แต้มที่4แต้มที่5ครับตัวสวยครับตัวงามครับตัวนี้ ขออนุญาตปลดนะพี่น้องครับ